ตอนนี้ทางไอซิงเรากำลังดังไฟสีหงเขาเนาะพี่นอนะ้องเนาะพอฝนยังประทัดกินข้าวเศรา้าผนก็เลยสีหงเขาอะไร้นะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งไอซิงหงเขาเป็นบ่อเรือว่าจังใดเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนก็ชิล่างหมอห้อแหกแต่กระโปงมีแล้วบ่อะไอสไลไอลโอ้เขาข่ามามือ่อไหราเขาจะซื้อสไลมาให้เขาจะซื้อสไลมาให้เจ้ามือ่อไหราอ่ะคอยคอย ฟอยทูหมอกกับบมีเนาะโอ้นี่เดยวบทอายเราตัากน้ำสีหงเข้าอ่ามาทะเลเิ่นม,มีทงห้องบ่เขานี่วเขาเหนี่วโอ้ยหงไม่ได้ช้ำพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ๋ยเสื่อมเปิดถามาตอนนี้กันยังอยู่บ้านของไอซิงเพิ่นอีกคือเก่าหนุ่มพี่น้องเนาะเสื่อมมาคืนนี่เพิร์ดก็มาอยู่พี่เลยรน้องพี่น้องมาอยู่ทวนคลองไทยบ้านเลยน้องพี่น้องเพราะว่ากระตอกของไอซิงเนี่ยมันอยู่ม่ได้แล้วมันขาดน้องพี่น้องเนาะก็คือมือแรงเนี่ยถ้าว่ามีแพย์บัสน้องพี่น้องหรือว่ามีแพย์ตังเนี่ยทำไอซิงเพิ่นก็อาจจะคุปุบออกไปอยู่พุ่นน้องพี่น้องเนาะก็คือเพิ่นมานอนนี่กับบริมีมุ่งเลยพี่น้องพายุโคตรลายเลยพี่น้องเอ๋ยอ่าถ้ามบอกเป็นนายอก ซอยเรือเพิ่นกะบ่อแอนกะยินดีสิเป็นสะพานบุญให้เด้อพี่น้องเด้ออ๋อซื้อมุ่งมาให้เพิ่นนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะแล้วกามีอุปกรณ์เสียมแน่ผ้าแน่เนาะพี่น้องเนาะอุปกรณ์หาอยู่หากินนี่แหละพี่น้องพ่นบริมีหยังเลยนะพี่น้องเอ้ยเสื้อผ้าก็ทั้งบ่แอนเพิ่นกะหาซื้อมาให้ชุดนึงเนาะพี่น้องเนาะทางอไหนเราก็นี่แหละสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนะพี่น้องฮุงข้าวมาเบิ่งว่าไอ้สิ่งเราฮุงข้าวเป็นบ่เนาะพี่น้องหรือว่าจังได๋เนาะซึ่งอขม่าไม่ได้กินนี่กะ บ่ได้ซื้อมาฝากเพิ่อนน้อพี่น้องของอยู่ของกินเพราะว่ามาหานเพิน่นยังบ่ทันเปิดเลยเอาเงินให้ทางไอซิงเพ,พิ่น30มสิพันน้พี่น้องพอได้ไปซื้ออยู่ซื้อกินอนนะไรน้องพี่น้องเนาะก็โอเคน้อพี่น้องก็บฉันก็จะเบิ่งเพิ่นอ,นะ okay นนอ่า,าอดังไฟแล้วก็หุงข้าวเลยว่าเป็นบ่อแล้วพี่น้องนะดังไอซิงแล้วก็อ่าสิดังไฟหุงข้าวเนาะหน้าตาก็ยิ้ยมแยม้มแจ่มใสขึ้นกว่าเก่าไลฟ์สบายดีไอ้นะอ่นี่เด้เพิ่นก็เริ่ม เข้าค้นเลยได้พี่น้องเข้าค้นง่ายแล้วมึงบอกเอ็นมาแรกๆก็ยังอายอยู่บ่นอายแล้วบอกอายแบบนี้เข้าคลิปเศร้าแล้ว,ว,ลวอตอนทำมาแรกๆนี่ตกใจแล้วว่าชิมานอย่างโน้กันยิงนกยิงนูอยู่บ่แทมนี่ก็ได้คือมีมกระทุนยิงงัวเดียยิงงัวอพอเผาไหลเอาไงเพิ่นเนาะนี่แหละ เพื่นกับผนังเอาพื้นแถวนี่เลยเนาะพี่น้องเก็บไม้แถวนี้มาดังมาดังเพื่นดังไฟไสิ่งแล้วก็ได้เตากับเตาเพิ่นเนาะพอได้ใช้ดังเตาเพิ่นอน <c oughs> คือนกขุมไอ้ห,อห,ห้องนกคือห้องแถวแถวนี้นี่แหละ <c oughs> อันนี้เขาขออนี้อ่ะทานหรือไอ้เจ้าก็อ่านอ่านหนังสือเปลี่นบ่เปลนไงเป็นจักโตเลยบ่อือขีดว่าเป็นเนาะเปล่นเขียนหน่งสือตัวเองก็เป็นบ่บ่เปลี่ยนเลยอือเป็นเลยเพราะว่าเป็นคนบริหำบริเทียนเนาะอ่าคล้ายน้องกระเบยอะไรนะพี่น้องน้องกระเบยกับบริเป็นคือกันบริหำบริเทียนก็ได้ยอ่นี่แหละตังไฟติดเป็นการที่ฮวงข่าวฮวงน้ำอ่า มันก็อยู่ในนี่นะพี่น้องเนาะเครื่องใส่ของซอยก็อยู่ในนี่แหละนี่เลยป้าในนี่แหละมาอยู่กระตับของเพิ่นสองบริเวณกระตับของไอซิ่งเพิ่นก็ใส่น้ำเพิ่นก็ใช้อยู่ในนี่นี่เลยนี่นะพี่น้องเนาะติดบ่ใบฝนหยักตกเนาะมันบ่มีแนวอ่อนอ้อยเรามีแนวอ้อยก็โอเคอยู่ ทำตัดผมขึ้นโอ้ยหน้าตาดูดีได้หนิแต่นี่มันยังมันบกคักปะไรทนตัดผมโอ้ยเท่ได้พี่น้องเอ้ยหน้าตาไอ้สิงเนี่ยแล้วจะเป็นคนหน้าตาดีเด้รังคมผู้สาวเห็นผู้สาวมักผัวและตัดผมแต่งตัวได้ดีวีผมเปื่อยใช่เปื่อยกว่านี่แหละน้องพี่น้องชีวิตแบบว่าบอกมีคนนำพานพี่น้องอาศัยอยู่ ตัวคนเดียวขยทำแบบนี่เลยน้อพี่น้องตอนนี้ทั้งไอซิงเรากำลังดังไฟสีหูเข่านาะพี่นอนะ้องเนาะพอฝนยังประทัดกินเขาเศร้าันก็เลยสีหูเขา่าอะไรล้อพี่นอนะ้องเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งไอซิงหูงเข่าเป็นบ่อรัวจังใดนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ฝนก็สีล่างหมอแเหกแต่กระโปมีแลยเพรายไอ้สไลไอโอ้เขาขำมาเมือ่อไหร่เขาจะซื้อสไลมาให้ เอาชิ้นสไลด์มาให้เจ้าของมือน่ะ,อะฟอยฟอยฟอยทูหมอกับบูมี่เนาะโอ้นี่เด็กบอนอยเราอะตักน้ำสีหงเขาล้างอค์กรก็ได้หมอนะอะมันดังสะอาดสะอ้านขันว่าเจ้ายัางประทัดง่ายไปอยู่กับตอบเจ้ากะเคาะอุปกรณก็กได้ไอ ไอโฟนตกมาใหม่นะมันจ ok. ังสะอาดน้ำอันนี้มันมีไข่ยุงได้เอาบริเวณนั่นออกเอาบริษัทถิมนะเอ่อึงไอเลาะนะก่อนะพี่องเบื่องไอสิงจะ็ดยู่เห็ดกินยามซาวซาบก่อน เดเบิ่งก่อนเป็นบ่หรือที่จังใดโอ้เป็นคือกันเนาะ,ะนี่แหละเบิ่องอ้ายแล้วเห็ดอยู่เห็ดกินก่อนพี่น้องเอ้ทงมี่เห็นเนาะโอ้เอาไวด้ดีอยู่ทางอ้ายแล้วก็ได้เป็นกระชากระเป๋าไว้จบเจื้ออ่าพามอเพิ่นอันนี้ เป็นคนดูแลคลองดีอยู่ทั้งในแล้วก็ได้เห็นดีมีทั้งบาเซนเอาห้วานนี่อออ่าโอ้ทำสิกินอยู่ได้นี่เวลาไปหันไปนี่จิปาในไทยอ้ายบบดนี้อว่านี่อ่ะผลจิบมะลักบม้มีบุมีบ้อง ไข่มันบ่แตกเบิบ่ดๆในพื้นอ่นนะนะหรือไข่อยู่นอกเออไข่อยู่นอกเออๆๆ <c oughs> ถ้วยมีเลยบ่หรือว่ายังอันนี้บ่มีะเออมีแต่ถ้วยแบบเก่านี่เออๆล้างใส่ไปก่อนก็นได้ซ้ำๆอันน่ะนี่ได้อ้ายเอากระป๋องตัวนี้นี่พู่ใส่กระป๋องตัวนี้เอากระป๋องตัวนี้ไปล้างเออแม่นๆๆ น้ำม,มันก็อยากเปืปเเอ้อานๆเนี่ยนาะพี่น้องเพราะว่าน้ำฝนนี่มันก็เลยซีเปื้อนๆเนักยน้อยเพราะว่าอาศัยน้ำอยู่ในนี่เนาะของเบาอ่างตัวนี้ไอ้มันจังสะอาดในนี่นี่อ่างตัวนี้คือว่าสะอาดสะอาดกว่าอ่างน้อยนี่น้ำลายกว่าอ่างน้อยอยู่ได้อเดออเบิ่งผัดหุงเขาก่อน เบิ่งเง้สิงหูเข่านะพี่น้องกันตัดผมมองอ้หน้าตาดูดีเลยไปบอจีาจางตัดผมให้นี่ใ <c ười> ส่เสื้อใหม่ส่งใหม่คือบ่ใสา่แพงไว้บ่อยแพงไว้ออกงานเน,นาะเฮ้ยเบ่องาสิงเราก็ได้หูเขา่า เราเป็นในไอ้สิ่งนั้นนี่โอเคอันนี่กัน,กกนั่นเดดึงบูธทางมาจ้ะเราดึงบูธทางมันออกปรับเลยได้นั่นเดเป็นเราเป็นอยู่เหมือนคนธรรมดาได้หน่คนเห็นหูไวเดลยพี่น้องคนแบบไอ้สิ่งเบิ่งเรานั่นเด ¿Cuántos orcañas? ¿Mille o no? ได้ป่าไคัดเออทำมาได้กับบ,บอกแค่ออกก็ได้อย่ามันโหลลงเอาโจเอาในนี่มันก็ได้โจเอาในน้อยให้อย่ามันโหลงล,งโหลงเลยยังไงเวลาจะเอาไว้ยังงีอ้อะมาทะเลเพิ่นม<อ>ีธงห้องบ่เขาเหนียวเ<อ>ขาเหนียวโอ้ยหุงมาได้ช้ำพี่น้องเอ้ยเออเออขาเหนียวเนาะบ่าเอ็นก็ลืมอ่านว่าเขาเหนียวนั่นในธงมัน <laughs> ผมเป็นยังเอาไว้ก็ได้เดี๋ยวเจ้าต้มหมี่ต้มอันไข่กินก็ได้ดูว่าพ่อทันอยากกข้างไว้นี่ก็ได้เนาะเดี๋ยวอยากกับเห็ดกินก็ได้เอาไว้รถอนนี่แหละสิงแรกทางเราจะหุงข้ากินแล้วเพเ่งกับทอดไข่บรรดาถึกข้าเนียวลืมอ่านบ่าเอ็นก็ได้อ่านเป็นอยู่ก็ลืมอ่าน อืมนะครับว,ว้นั่นแหละเอาเอาเสือหมัดก่อนไนอ้ยำเทียเอานั่นแหละอันนี้จะมีเสือโตโปดแล้วคือน้องกระเบยเลยใส่สุดเดียวน้องพี่น้องแหละกะ็นอนคาหนีเลยวันนี้จะมีเสือเปลี่ยนเล็กๆหน่อยแล้วน้องพี่น้อง หลายคนก็คอมเมนต์มาบอ,บอเบ็นเอาเสื้อบอเอนมาให้พี่น,น้น่ว่าเอ็นกะอันนี้กะเกงใจได้พี่น้องเาเสื้อทีอ่เอ็นใส่อยู่ที่มาแบ่งให้ถ้งไงเราใส่ก็เกงใจคือกันเลยถ้าว่าซื้อใหม่ก็โอเคอยู่ถ้าว่ามีพี่นอ้องจะบุญซัพพอร์ตอันนันแหละมา,ปาไปบัตแหละ Ai là có vay không đi đấy là bên làm việc thêm thôi chính đây là mưa bò ai cho khuyên vài <laughs> song kẹt nó oh, thằng chú อ่าโอเคนั่นเดเพิ่นเป็นเก็บเครื่องเก็บของนะพี่น้องเอ้ยเอาพี่น้องเอ้ยหลังจากนี้เพิ่นก็สิแ่เครื่องใส่ของไว้อือลายมือแล้วบ่จักบ่ได้ล้างนี่โอยให้อ้ายแ่ไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยดิอเอาถ้วยตน้ถ้วยใบน้ําถ้วยยังกัน เกะออกมาแช่ไว้แล้วจะหน่อยเขาก็จะคอยล่างเดี๋ยวโบแอนกลับเข้ามาเจะหน่อยซื้อสไลม์มาให้แล้วเป็นอะไรสิ่งนี้เคยไปทำงานอยู่ฝั่งไทยเคยเห็นงานยังไงโอ้เห็นเบียรก่อสร้างเเห็นงานก่อสร้างโอ้แสดงว่าเป็นช่างตัวนี้เป็นลูกมือเผิดนนี่บ่โบกได้บ่ก็ได้โบกได้บ่หรือว่าจะไหนผสมปูนผสมปูนเออ ขันแจวเจ้าเจ้าอ้อยกินบ่โอ้ประเด็กผสมปูนไปอยู่จักปีน่าไอ,อ่ปลายปีโอ้แต่พอได้จะกินเนาะบ่ได้ยังเนาะนี่แหละนะพี่น้องอ่าเสไว้ใบนี้ได้ไงมันเป็นยังไงนี่แจวพริกอเอ่าว้ก็ได้ นี่เลยบนอยู่บนเชซาแล้วนั่นเพ <c oughs> ี้อ,องนี่ไอ้กระป๋องนี่ไอ้นี่นี่ไอ้กระป๋องตัวนี้ตังมันจังขึ้นนี่อ่เคาะก่ขอนก็ได้ตัวนี้จ้งตัวนั้นไว้ใช่ก่อนเมื่อที่พนตกมามเมลงพอได้ใส่มันมีขยุงานะ จ้าวยพีก็ได้จ้หน่อยเขาชื่อสไลม์มาให้เขาเข้าขมาจ้หน่อยรอบทองเขาชื่อสไลม์มาให้ม <c oughs> าทีได้กินข้าวกับมากินเนาะ <c oughs> ถือข้าวเจ้าถือข้าวเหนียวน้นำกินฮะอิ่วเอานะฮัทเนาะมากินเอาพี่น้องเอ้อยผู้ใหญ่ใจบุญเห็นกาทาวาอยากสวยทั้งไอซิ่งผึนมาเอ็นกับทได้ซื้อนามสื้อนไนมาให้เพิ่น พอได้กินเน,ะนาะน้ำแพ็หัวเสืออันเลเ่เดี๋ยวบอแอนคามนอันเจาน้าหน่อยจีซื้อมาให้น้ำแพ็งมาให้สิงอยู่บ้านอาทรายคุณจักได้บ้านอาทรายเนาะออพอได้กินเนาะพี่น,อนออ้องเนาะเดี๋ยวมานั่งนั่งพี่ก็ได้หนั่งดิ่นนั่งคุยกัน,กนอะไรเจ้าหน่อยเอาไปออกเมื่อเลยเเเบนอยู่บนเช้ากส็สะดวกเนาะส่วนเพิ่น ผลตกฟ้าลงคืนนี่ก็ปลอดภัยยุนนี่เนาะใครแม่นยูนฮันชินอนัลรับว่าพลังแตกเติมเติมนะโอ้โอหรับอะไรย่านว่าจากอะไรว่าย่านนะแต่ว่าตกใจเนาะ <c oughs> <c oughs> เป็นไอไอนี่ก็ได้ <c oughs> อยู่ในชวนผลมันจะมีตัวมีตัง๋งนะพี่น้องหน้าจะเป็นคนในเมืองเลยทาจีบิ่งอันเห็ด อ่าส่วนมึงโอ้ยคือไอ้สิ่งนี้มีไอ้มีน้องจากคนไายขอถามไปด้วยลายคนหลายคนบ่คือเพิ่นไปทั้งในปัจจุบันมีครอบครัวบนขุนคนหรือบ่มีครอบครัวอ่าอันนี่เป็นลูกคนที่ไทยอันนี้นะคนที่สามคนที่สามแต่มีน้องจากคนมาเนี่ย หลายคนหรือว่าลูกคนละพ่อละแม่นี่บ่อ๋อแบบว่าลูกลูกทางพ่อเปินกลับไปเอาแม่ไหมเนาะทางแม่ก็เอาพ่อไหมเปินกลับมีลูกแบบซี่เนาะก็ถือว่าหลายคนแบบความหมายระเเว่อยู่อันนี้ก็ได้บทุ่งเข่าชี้ข้างไว้ยหันเลยบ่หรือวอ่าเชียงรายหรือว่าจีมอดไว้ปจีโมอดไว้ยนะอืมอย่ามันลามใส่ชวนเพิ่นได้เนาะ ตามป้าโทษเป็นโทษได้มินแต่หนาคาทำนี่หนาคาแหงลายทำนี่นาะพี่น้องนี่นี่แหละอยากกงอยากคาก็อยู่ในนี่คือมัอนี่เห็นปัดไปใช่บ่นั่งอยู่นี่บนมือบ่ตดือจะอันเก่าไปหาพอตู้เราพออแต่อันนี้ป้าไว้ในนี้เนาะถ้าว่าเจ้าอยู่น่ะฮั่นทำมาเอิญนะเจ้าอยู่โซนใดเฮาบางทีเฮามาเฮาเอิน โซนลังแดงพูถ้าเอิ่นได้ยินบอรือวยังไหนรูบริยินเนาะผอมมันอยู่เลกเมีบอผอันเบอร์พอตู้เราพอรเราก็ใส่โทรศัพท์บอโอเราก็บริใส่คือกันบางทียามามาให้ทโทรหาเราเออพอตู้ให้ไอ้ชิงออกมาแน่ะแนะเพร่าเขาก็บอกกล้าเข้าได้บริษทัทเพิ่นจะนวเพิ่นว่าเขาไปหลักไปเล่มเนาะคนอันแปลกหน้าเข้า อันนี้อา้าเรายังเคยเข่ากับพวเป็ดยังแลาวพวก้าเข่าพอมีมาเข่ามองอยู่แล้วกนะ็มีครอบครัวบ่าพอตู้อันเผาอันนี้ก็ได้นนนนแล้วเป็นคนบ้านไหนสคน์ค,น,ค,น,บสคนบ้านหนองสะพังหร่อบ่อเรานะืงคนไทยแล้วเดือนทเท่าไรเนาะมันก็มีรถมีรางบ่อนหันหรือว่าบ่อนมี มีโหลดบอกโหลดตายนี่ว่าหลดบริไตาหลดบริตายเอ,อคิดว่าหลดตายแต่ออทีที่แรกเขาคิดว่าบริชัทห้างได้นี่คิดว่าเขาทิมอะไ,ไายังทิมเนาะนคิดว่าทิมแล้วายังเน,น,นองพี่ dong เหลือทางอะแรเราก็ต้มน้ำบอ,อกถ้าว่า คือเขานี่เองจะเกลียดยังไกเกงเขานี่อามาจใช้นี่ยไอเขากินคืนเนี่ยบอ,อนี่แหละบ่นอยู่บ่นเช้าเพื่อนก็กจะอยู่แบบนี้เลยนะพี่นเช้าเอาที่เฮ็ดนี่แหละมาอยู่สวนม,นมงนมงลมไม่กะไกลแต่บ,บ่บวดประหานนี่ ลงมาพุ่นกนอนไมนก็นลไล่อยูย่ไอ้ไล่ไล่บ่เถือหลักตาอย่างไปหาเถือหลอักกรสอบพุ่นช่วหลังแรกมันสิก็ได้บ่หาไปหาใครกระได้แต่พอได้เนาะยังให้พวกออกมาให้พวกเนาะได้บ่ไปหาพวกซะได้คือก,ก,กันโอ้สแสดงว่าเป็นคนหากินมานได้นีหนินูปุ่ป,ปุ่ก็เคยได้อยูอ่บ่ บ่าเคยได้เห็นว่าไปศบเห็นยิงเอาหนุ่มปิ้งจันทั้งสี่ถ้ามีกระทบอยู่โอ้ขักเลยเนาะชีวิตดีขึ้นเลยเนาะถามมีบทอยู่บทเช่าตัวเองเนี่ยอันนี้เ้าคอถามเด้ออไอ้กับยังบนเคยสั่งของปัวมาแล้วป่ะยังเนาะ เคยทางกูจะเทือยืนบ่กเคยมีลูกมีเมียแล้วยัางเนาะหน้าตาก็ดีนะฮาเบิร์กแก้วนี่หน้าตาดีเดยเป็นคนดังคมเลยนะแท้บ้านวดนะอันนี้เนี่ยแท้แท้ยู่โอ้แท้เดี๋ยวฮาวจีซื้ออันถืออันโฮไ,ไมแท้ให้แท้ เลยพมอยากตัดบ่อยเอาจงๆเลยคิดบังคิดก่อนว่าก็ได้บุรุษว่าอย่างบุราษตัดบุราษต,ตัดกะห้าวกะอาบน้ำซะดีๆมีบ่จะรงหัวบ่มนะีอ๋อถ้าว่าห้าวสะดีๆวีดีๆกะโอเคเนาะก็หมัดหมัดไว้ดีๆบ่อยมันพลุ่งพลังขนาดนะ แต่ว่าอันนี้เราอาจจะมียาสาหัวนะพี่น้องเนาะมีแต่อาบน้มัตบตบละล่ะเนาะอ่าหลังจากนั้นก็ปล่อยมันแห้งอ่าอันนี้กับบบแมนว่าคนพบยงาที่เป็นคนบุรีในพื้พี่น้องบ๊บแมนเนาะมันก็ขึ้นกับสไตล์การมักของเฮาเน้อไอาว่าอ่ามีผู้ใหญ่ใจดีซื้อโทรศัพท์ให้พ่อยามมาพอได้โทรหากันนี่ก็ใส่เป็นบ่เออเอาแบบว่าราคาล้านปลายนะเวลาที่เยามาแล้วมัน พอได้โทวหาเจ้ามะเลยพอได้ใช่แต่ก็เน,นี้ยหมดฉากอีกเนาะบ่ดนีด้เนาะขอณาแน้วเพินพ่นบ่น้ำบริษัทมีอยูอ่แล้วหมดฉากอ๋อก็อออได้ใช่พอได้จ่ายนี่แหละนะพี่น้งนะองเนาะบางทีมีผู้ใหญ่ซอยเรือทางเฮากันนี่แหละขามาเบ็ดทางไอซิ่งให้เบิ้งนพิงค์น้องเนาะโอเคไอ้กะคขนมประเทศเนีย้ยกับม้อนว้ก็ได้เฮาย่านมันลามอย่ามันลามใส่ อันนี้เพิ่นโอ้ยใหม่ของเพิ่นนี่เป็นโทษแลวเพิ่นจับไปหนึ่งป้าโทษเน, <g ül> นาะเฮ้ไอ้ละโมดก่อนที่แรกๆว่าสีหูเข่าว่าถือนะอ้าวอ,อ,อ,อาลงเดี๋ยวออกละลรกับเอาหนามหดก็ได้ไอเอาออกปไปกันกับเอาหนามหด ัน <c oughs> เป็นครสลัดในไอนสิ่งนี้เราหูจักเห็นหู้ไว้ในพี่น้องเอยซาทีบอแอนเบิง่งสลาดกว่าน่องอเบยอ,อันนี้ฮะเราจะเป็นคนเห็นหูไว้เข้าใจคนายนี่แหละอืมซาเอารถอ่ายตัวน้อยนียน่ให้มันให้มันอะนไ ให้มันสะอาดนี่เราเป็ดได้เราเข้าใจงไงอ๋ออย่าพูดภาษาได้มันชิบรุบบอยามจะดังมันดังยากได้อย่ามันอย่ามันอย่ามันลามบ่ออ่าอย่ามันลามแต่ว่ายามดังหนูโอ้ยมันบวติดเลยบาดนี้ เป็นกระยาบมันลามเนาะพี่น้องนเนาะทางไอซิงแล้วนี่ก็ไดาษอ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับบอทีมีอย่างหลายนะพี่น้องกับทางบอเอนกับขามาเบ็ดทางไอซิงเพิ่นเล็กๆน้อยย้ำ้าวๆนะพี่น้องเนาะบอที่สี่เขากินมาฝากเพิ่นกับเอาเงินให้เพิ่นแทนนะพี่น้องเนาะถ้าว่าพอพีทองเอฟซีคนใดนะพี่น้องอยากให้บอเอนเป็นสะพานบุญให้กนันดีเด้อพี่น้องเด้อ คือทางไอซิงเพื่อนเกิดทังขาดหล,ลายสิ่งหล,ลายอย่างเดินไปถึงเนาะหนึ่งมากานี่แหละแพ้บัตปกกระต๊อบเลาวพี่น,อน,อน,อน,นอ้องท่าว่าเพื่อนมีแพ้บัตปกกระต๊อบเพื่อนก็จะไปอยู่บ่อนกระต๊อบเพื่อนเองเลาวพี่น้องอันนี้เพื่อนบุ้งมีบ่อนอยู่เลาวพี่น้องพนตกมาเพราะว่าแพ้ตัางห่างมุ่งหงเธอกำมันขาดแล้วเพือ่อนก็เลยมาอยู่ส่วนเขาเลาวพี่น้องเนาะถ้าว่าคนใดอยากให้เป็นสปารบุญให้การยินดีเด้อพี่น้องบอกว่าจะเป็นของใส่เรื่องอันนี่แหละ สไลด์นะพี่น้องมุ้งอะไรมุ้งที่สาคัญก็กคือมุ้งนะพี่น้องยำอยู่ยำนอนยุงมันลายนะพี่น้องมันกินเนี่ยโอ้นะพี่น้องเป็นไข่เป็นไม้เนี่ยแห้งยากเอ,กเอ,กเองเงินคำกแกงบ่มียังอยู่ตัวคนเดียวเล่ยล่อนนะพี่นอ้องคือไอ้ชิ้นนี้จะคล้ายแบบน้องอบเบยนะพี่น้องจะอยู่เล่ยล่อนแบบสั้นนะพี่น้องบ่มีพ่อแม่นะก็เลยอยู่เล่ยล่อนแบบสั่นนะพี่น้องเนาะตามอานาธาอะไรนะพี่น้องเนาะเป็นชีวิตแล้วก็โอ้ น้องพี่น้องกับเอ็นดูสงสารทางอายเป็นแห้งเนะเาะสำหรับคลิปนี้กับบุ๋มิงลาจะขอโตโจบคลิปก่อนเนาะเอาไว้พ่อกันคลิปหน้าคลิปหน้าะพี่น้องเนาะไอ้ซิงสบายดีก่อนไอซ้ซิงอ่าเด่นพี่น้องเนาะข่าวโคตรง่ายเนพี่น้องไอ้ซิงอ่ะขอโตลาไปก่อนเนาะพี่น้องสบายดีและสวัสดีพี่น้อง